จ้า ขอกราบสวัสดีเอฟซี มื้อนี้ย่าก็ถือโอกาส เป็นไข้บ่ทันได้เซาดีปานใดค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาปล่อยคลิปแนวทางเลขนอยบวกลาวเนาะค่ะ เลขลาวที่ผ่านมาก็น่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ ย่าปล่อยให้ 443 กับ 240 ถ้าเฮาตัดเลน 24 มันก็ได้อยู่ทั้งเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ อันนี้คือเลขลาวที่ผ่านมา แต่มื้อนี้ย่าก็ฝันดี ทีแรกว่าสิบ่ออกดอก แต่ว่ามันคือเลขมื้อนี้ เลขจั่งใดมันก็ต้องออกอัน 06 ค่ะ 0660 สิออกทั้งนอยทั้งลาว ย่าว่า ก็ขอให้เฮงๆ ไปปังๆ มื้อนี้ย่าว่าสิไปฉีดยา ย่าบ่สบาย หมายถึงว่ามันเหนื่อย คืออ่อนล้า มันบ่อยากออกคลิปออกหยัง เพราะว่ามันเมื่อยหลาย มื้อนี้ก็หลังจากที่ปล่อยคลิปให้แล้วก็ตอนประมาณ 5 โมง คุณหมอเพิ่นจะมา ก็เลยว่าสิไปฉีดยาค่ะ เมื่อยหลาย บ่มีกำลังต่อสู้ บ่มีกำลังสิบอกรัฐบาลไทยให้ลูกให้หลาน งวดสิมา ตามหลักแล้วย่าว่าสิปล่อยรัฐบาลไทยมื้อนี้ แต่มันก็เมื่อย บ่มีกำลังสิเว้าเนาะค่ะ เอา เดี๋ยวมื้อนี้ เดี๋ยวย่าสิซูมให้เบิ่งเลขฮานอยมื้อนี้เด้อจ้าเด้อ นอยบวกลาวนะคะ มื้อนี้เลขลาวบวกนอย ย่าฟันธงไปที่ 0660 90 70 50 สามโต ถ้ามันบ่ออก 506 มันต้องออกตัวตรงเป๊ะเลยก็คือ 206 เด้อจ้ะ เอาให้โชคให้หมาน บ่ว่าแต่เลขนอย บ่ว่าแต่รัฐบาลไทย ขอให้เฮงให้ปัง มื้อนี้ก็ขอให้ไล่ชุดแรกจนฮอดชุดสุดท้าย จนฮอด VIP แล้วก็เล่นต่อก็คืออย่าลืม 6006 เลขลาวเด้อจ้ะ เอา ขอให้โชคให้หมาน ย่าก็บ่อยากเว้าอิหยังหลายดอก เพราะว่ามันเมื่อย เมื่อยสิเว้า เมื่อยสิคุย บ่ทันได้มีกำลังค่ะ เอา ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อจ้ะ ทุกคนจ้ะ เอา สบายดีสุผู้สุคน สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีสุขจ้ะ